โครงการต่างๆของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่พัฒนาเพื่อจะชกมวยในระดับภูมิภาค ทุกๆระดับที่เกิดขึ้นจะผลิตนักมวยออกมา ก็จะเป็นที่มาถึงการต่อยอดของนักมวยที่จะถูกดึงมาสู่เวทีมาตรฐานใหญ่ๆ การจัดการแข่งขันให้มีไฟต์แรกของนักกีฬามากที่สุด แปลว่านักมวยเรากำลังเกิดขึ้น มากที่สุดด้วย มวยภูธรนะครับก็คือตัวที่จะทำให้เกิดต้นกล้าของมวยไทย มวยภูธรนะครับก็คือเป็นวัฒนธรรมหรือการแข่งขันกีฬาทุกๆหมู่บ้านทุกๆชุมชนก็จะมีงานประเพณีแล้วก็มีการต่อยมวยดังนั้นในการที่จะมีนักมวยไปแข่งในระดับภูธรเนี่ยก็จะเป็นประชาชนหรือเยาวชนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆซึ่งก็จะเกิดจากค่ายเล็กๆในตรงนี้แหละคือตัวที่จะทำให้เกิด ต้นกล้าของมวยไทย ตอนนี้นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยของเราโดยสำนักงานคณะกรรมการมวยเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างนักมวยใหม่ๆเกิดขึ้นในการสร้างของเราเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการที่เราจะต้องจัดให้มีค่ายมวยที่ดีที่มีมาตรฐานตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่จะต่อยอดไปถึงการมีสนามแข่งขันหรือเป็นสนามภูธรที่มีการจัดแข่งขันอย่างต่อเนื่องการแข่งขันอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ก็จะทำให้ตัวค่ายมีภารกิจหรือมีกิจกรรมที่จะสร้างนักมวยแล้วไปแข่งพอไปต่อยก็จะเกิดการพัฒนาฝีมือ ก็จะเป็นที่มาถึงการต่อยอดของนักมวยที่จะถูกดึงมาสู่เวทีมาตรฐานใหญ่ๆและจะเป็นค่าตัวที่สูงขึ้นมันก็คือรายได้ของนักมวยและรายได้ของค่ายที่จะเกิดขึ้น โครงการต่างๆของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือโครงการของค่ายมวยหรือโปรโมเตอร์ต่างๆที่พัฒนาเพื่อจะชกมวยในระดับภูมิภาคทุกๆระดับที่เกิดขึ้นจะผลิตนักมวยออกมาตัวที่สูงสุดไม่ใช่ว่าจะเป็นนักมวยที่จะเข้าสู่อาชีพได้อย่างเดียวตัวที่แพ้ในระดับรอบต่างๆตัวนั้นเป็นตัวสำคัญซึ่งจะมีแววในการที่จะไปพัฒนาต่อซึ่งค่ายต่างๆก็จะได้ผลผลิตจากกลุ่มนี้ไปเพื่อจะไปเป็นนักมวยณ ปัจจุบันเนี่ยนักมวยไทยเนี่ยเรามีการพัฒนามีการต่อยอดกันอยู่ตลอดเวลา แต่โปรโมเตอร์ใหญ่ๆจะชอบจัดคู่มวยก็คือคู่มวยไทยกับคู่มวยต่างชาติสิ่งที่ขาดมากที่สุดก็คือนักมวยต่างชาติ ที่จะเป็นคู่ชกในรายการใหญ่ๆที่เกิดขึ้นซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะทำให้มีตัวของนักมวยต่างชาติที่จะเข้ามาหรือชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยและชื่นชอบในเรื่องของมวยไทยก็จะเข้าไปฝึกในค่ายโดยค่ายมาตรฐานของเราแล้วก็ขึ้นทะเบียนเพื่อที่จะให้ ทำการแข่งขันในเวทีใหญ่ๆ ส่วนในตัวของนักมวยไทยของเราที่มีอยู่ เรามีการที่จะต่อยอดเหมือนนักกีฬาทีมชาติ เราต้องมีการต่อยอดในรุ่นนั้นๆ แชมป์โลกหลุดไปไปกลายเป็นเทรนเนอร์ หรือไปสร้างค่ายสร้างยิมต่างๆ ก็จะมีแชมป์โลกขึ้นมาเป็นคนใหม่ๆที่เกิดขึ้น ไฟแรกก็คือการชกเพื่อพิสูจน์ว่าการชกครั้งนี้จะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะ ฉะนั้นไฟแรกคือไฟที่จดจำของนักมวยมากที่สุด ผมเชื่อว่านักกีฬาที่แพ้หรือชนะล้วนแต่ประทับใจ ตัวนี้คือสำคัญสำหรับนักมวยที่จะก้าวไปในในอนาคตต่อไปครับ การต่อยมวยในเวทีที่ได้มาตรฐานทั้งในเรื่องของมาตรฐานของสนาม มาตรฐานของผู้ตัดสิน รวมทั้งในเรื่องของ safety ต่างๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับนักมวย ตรงนี้คือส่วนที่ทำให้นักมวยเนี่ยสบายใจหรือมั่นใจกับการแข่งขันนี้ ซึ่งตรงนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้วางของมาตรฐานของการจัดการแข่งขันในระดับภูมิภาคออกนี้ออกมา แล้วก็ได้มีการปูพรมในการที่จะให้ความรู้สำหรับผู้จัดหรือโปรโมเตอร์นะครับขณะเดียวกันเราก็ได้มีการที่สนับสนุนอุดหนุนค่ายต่างๆ ในการที่จะไปจัดการแข่งขัน เพื่อให้เกิดการแข่งขัน First Fight หรือไฟต์แรกของนักกีฬาที่เกิดขึ้น ซึ่งการจัดการแข่งขันให้มีไฟต์แรกของนักกีฬามากที่สุด แปลว่านักมวยเรากำลังเกิดขึ้นมากที่สุดด้วย ต่อไปมันก็คือทรัพยากรหรือนักมวยที่จะเกิดขึ้น แล้วก็จะเกิดการเลือกตัวนักมวยเข้าสู่ค่าย และเข้าสู่อาชีพนักกีฬามวยต่อไปครับ